สวัสดีครับ
สวัสดี
จากแจ๊บ
สวัสดีครับพี่วายครับ
ไอ้นี่ก็ซื่อนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
คนเด้อสวัสดีครับพี่ไผ่ครับ
อ๋อ
น่ารัก
เป็นไงบ้างไปอยู่สิงคโปร์มาไปอยู่กี่วันนะจ๊ะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนนึงเหรอเราเป็นไงบ้างที่นู่น นะ
ก็สบายดีครับทุกคนก็เป็นกันเอง
แล้วที่บ้านพักอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคือแบบหลายคนเขาก็อยากรู้
ก็ดีนะนะ
ก็ดีครับ มีสระว่ายน้ำมีเป็นก็แบบนอนห้องแยกเดี่ยว ครับแล้วก็มีเป็นห้องซ้อมอีกอันหนึ่ง
แล้วก็มีแม่บ้านด้วยปะ
อา
มีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ทุกอาทิตย์อะ
อ๋อคือเป็นบ้านหลังใหญ่อันนี้บ้านหลังนี้ใครเป็นคนเป็นบ้านใครหรืออะไรยังไงครับ
เป็นน่าจะเช่าอะครับเป็นของไอซ์ครับ
ไอเช่า
ครับ
ก็คือเป็นบ้านที่มีห้องแยกส่วนตัวของแต่ละคนอยู่
ใช่ครับ
ครับผม ครับไปอยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างเรื่องบรรยากาศของการซ้อมกันหนักหรือเปล่าทีมแอคเลตทั้งตั้งทีมมาแป๊บเดียว
ก็บรรยากาศก็ดีครับก็ไม่เครียดแต่ก็ซ้อมหนักทุกวันครับ
ซ้อมนานแค่ไหนอะคะต่อวัน
ซ้อม
ตั้งแต่เที่ยงปะ
แล้วแล้วแต่วันครับก็ซ้อมตั้งแต่บ่ายสองบางวันก็ถึงประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มครับ
โอ้ซ้อมนานเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับแล้วก็มีพักตอน6 โมง
แล้วมีระเบียบว่าแบบว่าระเบียบที่ต้องทำร่วมกันของบ้านอย่างเช่นแบบต้องตื่นกี่โมงต้องนอนก่อนกี่โมงแล้วก็ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย็
ก ไม่มีครับแต่แบบกินข้าวอะไรอย่างงี้ก็แบบกินด้วยกันแต่ตื่นก็ ตื่นต้องตื่นประมาณบ่ายโมง1 ชั่วโมงก่อนซ้อมครับ ครับต้องตื่นมาเตรียมตัวแต่นอนจะนอนตอนไหนก็ได้แต่ต้องตื่นมาก่อน
ปกติจะซ้อมกับทีมอะไรครับในซี
ก็ซ้อมกับพวก ก็ซ้อมกับทีม พวก top ๆทั่วไปอะครับซ้อมกับทุกทีม
อ่า
นัดใครได้ก็ซ้อม
เช่นทีมอะไร
ก็
MVP Fnatic
MVP Fnatic WG
แล้ว
ครับ
ทีมจีนด้วยปะ
ทีมจีนก็มีด้วยบางครั้งครับ ชนะบ้างแพ้บ้างครับเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ทีมจีนเหรอครับ
ก็ทีมจีนก็ ส่วนใหญ่ก็ชนะแพ้สลับไปมาครับก็เล่นดีกัน
ทีมจีนนี่เป็นทีมระดับไหนอะ
ก็พวก
ที่ซ้อม
ก็พวกทีม VG อะไรเงี้ยปกติอะครับ
อ๋อก็ VG eHome
ก็มีบ้างแต่
UB
NewBee ไม่เคยซ้อม
แล้วแหลกปะ
ก็ปิงประมาณ70อะครับเน็ตมันดี
ก็เล่นได้เนาะ สิงคโปร์อยู่ตรงกลางใช่ไหมแบบว่าเล่นกับซีก็ได้เล่นกับจีนก็ได้
ไม่
อืม ถ้าเล่นกับจีนก็ปิงเยอะหน่อยแต่ก็ไม่มีผลมาก
ได้เยอะหน่อย
แต่ถ้าเล่นกับซีด้วยกันปิงเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ3ประมาณ5
แล้วหลังการซ้อมเป็นไงบ้างอะไลน์มีแบบว่าลงรายละเอียดไหมแบบเกมชนะเกมแพ้มีมาดู replay ด้วยกันป่ะ
ก็มีแบบมาดู replay อะไรอย่างเงี้ยด้วยกันครับเพื่อหาแบบทำไม มันต้องทำแบบดีได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับผม อ่ะแล้วเนี่ยพี่หวายคุยกับพิงค์หลาย ๆ เรื่องอ่ะเรื่องตอนที่ระหว่างตอนที่จะไปอยู่ที่สิงคโปร์เออคือแบบได้ยินว่ามีเรื่องฮาๆเกิดขึ้นที่แคมป์เยอะมาก อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็แบบ ผมตากผ้าเอ้ยผมซักผ้าไว้อย่างเงี้ยแบบ แล้วแบบเขาแล้วผมลืมเอาไปตากเงี้ยเขาก็ตากแบ็คเขาก็ตากให้ผม <chuckles>
เอาไปกางเกงในเลยเนี่ย
เกงในอะไรอย่างงี้ก็มี
เออแล้วบรรยากาศการซ้อมเนี่ยครับ
ก็ไม่เครียดครับก็เป็นกันเองกันทุกคน
ใครโดนแกล้งเยอะสุดอะในทีม
อืม อืมไม่รู้ ก็ไม่ค่อยได้แกล้ง
ไม่ค่อยได้แกล้งกันเหรอ
ไม่ค่อยได้แกะ
เออ
ไม่ใช่แจ๊บหรอเห็นโดน
เออ
โพสเฟซบุ๊กรัว
<chuckles>
คือไอโพสใช่ไหมพวกนั้นโพสไม่ใช่แจ๊บโพสนะ
<chuckles> ไม่ใช่ผมโพส
ไอโพสคือวันนั้น จะไป เหมือนไอเขาให้ยืมโน้ตบุ๊กมาใช้อะไรเงี้ยแล้วแจ๊บก็ลืม log out ออก แป๊บหนึ่งอะแค่แป๊บเดียวอะก็โดนเลย
ยากจริง
เออแล้วอะเอาใกล้ๆที่ผ่านๆมาเลยเนี่ยที่แข่ง The Summit ทีมแจ๊บ ได้แชมป์ SEA เราได้ไปแข่ง The Summit 6
ครับ
ตอนนี้คือ เอาเป็นว่าทำไมเตรียมพร้อมยังไงถึงระยะเวลาแป๊บเดียวเนี่ย สามารถตบทีมใน SEA ได้แล้ว
ก็ซ้อมมันหนักครับแล้วก็แบบ เลือกแผนที่แบบทีมตัวเองแบบเล่นบ่อยแล้วแบบเข้าใจกันนะครับ
พี่วายสังเกตว่าเหมือนแบบไอซ์เขาจะเป็นคนที่เล่นต้องเล่นตัวเปิดต้องเล่นตัวจังหวะ
ครับ
เกมที่ไอซ์ไม่ได้เล่นตัวจังหวะมันจะแบบ
เล่น
รูปเกมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับไอซ์จำเป็นไหมที่จะต้องเล่นพวก ซาด้าตัวเปิดอะ
อาด้าทิมเบอร์
ก็ อาจจะจำเป็นครับก็ยัง ถ้าเล่นแบบตัวงั้นโอกาสชนะก็น่าจะมีเยอะครับ
ดูเขาเล่นเข้ากับแจ๊บมากเลยอะค่ะ แต่ว่า public อะไรก็เล่นด้วยกันบ่อยไหมเล่นด้วยกันตลอด
ก็ เล่น solo rank อะไรอย่างเงี้ยแบบเจอกันบ่อยครับ
ครับผม แล้วเป็นไงได้ไป The Summit ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับก็อยากให้แบบวีซ่าผ่านไปด้วยดี
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องวีซ่าอีก
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำวีซ่า
มีอะไรอีกไหม
ก็แล้วไปอยู่มาเดือนนึงเนี่ยได้อะไรบ้างที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ล้ำค่ามากเลยอยู่ไทยเนี่ยไม่ได้อย่างนี้เลยไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้แบบเรื่องภาษากับวิธีการแบบเล่นวิธีการคิดตอนเล่นนะครับ
อย่างเช่นยังไงยกตัวอย่างเขาสอนแบบว่าอย่างไอซ์ที่มีประสบการณ์อะไรในเวทีระดับสูงมาเขาสอนอะไรเราบ้างไหมว่าแบบ จังหวะแต่ละจังหวะเขา
แบบจังหวะนี้ควรทำอะไรยังไงดีถึงจะแบบทำให้ลูกเกมออกมาดีที่สุดอะครับ
แต่ไอไม่ใช่คนดับนี่ใช่ปะ
อืม
แต่ก็ช่วยกันดับ
ก็ช่วยกันดาบครับ
แต่ก่อนหน้านี้พิงเห็นซ้อมแพ้รัวเลยนะ
มีจุดเปลี่ยนไหมทำไมจากแพ้รัวแล้วอยู่ๆก็
อืม
กลับมาทำผลงานได้ดีเลย
ก็แบบลองมาแบบช่วยกันดราฟอะไรอย่างงี้ดูครับ แบบแล้วซ้อมด้วยกัน <chuckles> บ่อยๆขึ้น
จับของมงกุฎ
อ๋อ
อ๋อคือขอสามไอซ์ถ่ายมงกุฎมาให้ใช่ไหม
ของมงกุฎเลยอืม
ก็คือแปลว่าตอนนี้แจ๊บเป็นคน draft
ใช่
ใช่ครับ
แล้ว เวลา draft ก็คือก็ยังเป็นการตัดสินใจร่วมกันในทีมอยู่
ก็ตัดสินใจร่วมกันครับแต่แบบตัวอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็แบบผมก็ตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ย
แต่เห็นตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น mid lane จับจะต้องเก็บตัวสุดท้ายไว้เป็น mid lane ตลอดเลยปะ
ก็เกือบตลอด
ทำไมอะครับ
แบบอยาก last pick เขาอะไรเงี้ยแบบไม่อยากให้คนมาแก้
แต่สามไอเขาก็เชื่อจับ
เขาก็เชื่อว่าแบบผมอยากเล่นตัวอะไรก็กดมาเลย
ไอบอกว่าต่อให้เป็นกอบลินถ้าจับมั่นใจก็กดมา
โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง
เนี่ย แล้วเป็นไงคิดว่าปรับตัวได้เรียบร้อยอยู่ตอนนี้คือแบบว่าไปอยู่สิงคโปร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ก็อาจจะต้องใช้เวลา เรื่องภาษาอะไรเงี้ยเพื่อแบบง่ายกว่านี้อะครับ
แต่ว่าเพื่อนๆในทีมก็ช่วยเราช่วยเหลือเราดีทุกคนเป็นกันเองปรับตัว
ครับทุกคนก็เป็นกันเองกันหมดครับใจดีกัน
เห็นพิงเล่าให้ฟังเรื่องที่ว่าอะไรนะเขาถามเรื่องความกังวลในทีม
อืม กังวล
กังวล
ก็ ตอนแรกที่ไปอะไรเงี้ยกลัวทำไม่ได้
อ๋อตอนแรกที่ไปก็แบบกลัวเล่นไม่ดีอะไรอย่างงี้
กลัวจะโดนเตะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคขึ้นรู้สึกโอเคขึ้น
ก็โอเค รู้สึกโอเคครับ
หลังจากชนะ
ก็
The Summit ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามั่นใจขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็ตอนบินตอนจะบินกลับมาเมืองไทยอ่ะแล้วเหมือนกับ ไอซ์กับแบ็คส่ง message มาว่าไงนะ บอกไว้
ก็บอกว่าแบบเออไม่ต้องกังวลนะไปอะไรอย่างงี้ครับ แบบเล่นได้ดีแล้ว
เขาบอกว่าอืม
ก็ดูเป็นทีมที่อบอุ่นดี
คือไม่ได้ส่งกลับมาถาวรเลย
ไม่ไม่ไม่ เขามาถามพิงว่าแบบกังวลอะไรไหมกลัวอะไรไหมอะไรเงี้ยพิงก็บอกว่าก็กลัวแจ๊บจะโดนเตะออกเขาก็เลยสองคนนี้เขาก็เลยรีบส่ง message มาหาแจ๊บบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะทำดีแล้วคือยังไงเธอก็เป็นทีมของเราอะไรเงี้ยคือแบบส่งมาแบบซึ้งมาก คือน่ารักอ่ะ
น่ารักนะถือว่า เฮ้ยจริงๆแบบ ถ้าเราไม่เห็น moment คือไม่ได้มาถามแจ๊บไม่ได้มาถามพิงนี่คือคงไม่รู้หรอกนะว่าแบ็คกับไอซ์เขามีอารมณ์แบบนี้ด้วย
ใช่
น่ารัก
น่ารักคือไปที่นู่นจะพอก็กินข้าวมันไก่เยอะอะไรเงี้ย <laughs> อาหารการกิน
เออ พูดถึง ค่ะพูดถึงเรื่องไปอยู่ที่นู่นคือตอนนี้เนี่ยทีมเฟกเลตได้ มีผู้สนับสนุนมาหรือยัง
ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้อะครับ
อ๋อไม่ค่อยรู้
อาจจะมีมาให้เลือกแต่ว่ายังไม่ได้เลือกใคร
อาจจะมีมาแบบ ให้เลือกแต่ยังไม่ได้เลือกอะไรแต่ว่ามีพวกแบบคอมอุปกรณ์คอม แล้วก็เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบพวกบ้านเช่าหรือค่านู่นค่านี่นี้ใครเป็นคนดูแลครับ
น่าจะเป็นไอซ์อะครับไอซ์กับพวกโบนัสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะจัดการ
ก็คือลงทุนกันเองก่อน
ครับ
แล้วเรื่องการวางแผนอนาคตเนี้ยมีการคุยกันบ้างไหมว่าเออ ทีมก็ยังไม่ได้แบบเหมือนจะทำไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าแบบน่าจะแบบ มีแผนไว้ก็แบบ
น่าจะ
จะไป TI อะครับ
แล้ว The Summit คราวเนี้ยตั้งเป้าไว้ป่ะ
เอาที่เท่าไหร่
ก็ ยังไม่ตั้งเป้าครับก็ตั้งเป้าไป คัดเมเจอร์ปลายเดือนนี้ก่อน
อ๋อโอเค
ครับมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่บ้านไหมครับแจ๊บ
ก็ฝากติดตาม ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่า พิงเข้าไปดูช่องแชทหรือว่าช่องภาคอะไรเงี้ยคนก็จะดูเยอะขึ้นมากๆแล้วก็เฟซจับก็มีคนติดตามเยอะขึ้นมากๆก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็อยากให้คอยเชียร์ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
Uh-huh. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, Yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh. You can count on me, 'cause I can count on you.